นักวิทยาศาสตร์จีนผลิตโลหะสองมิติมีขนาดบางเพียง 1 ต่อ 2 แสนของเส้นผมมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์จีนประสบความคืบหน้าสำคัญในด้านวัสดุศาสตร์ โดยได้ผลิตแผ่นโลหะชั้นอะตอมเดี่ยว ขนาดใหญ่แผ่นแรกของโลก ซึ่งมีขนาดเพียง 1 ต่อ 2 แสนของเส้นผมมนุษย์เท่านั้น ผู้คนมักพบเห็นวัสดุในชีวิตประจำวันที่เป็นสามมิติ มีความยาว ความกว้าง และความสูงด้วยกัน เมื่อลดขนาดของมิติหนึ่งเหลือขนาดเท่ากับอะตอมเท่านั้น วัสดุก็จะกลายเป็นแบบสองมิติ โดยมีความหนาเท่ากับ 1 ต่อ 1 ล้านเมื่อเทียบกับความหนาของกระดาษเท่านั้น เมื่อผลิตโลหะแบบสองมิตินี้ ทีมนักวิจัยได้ละลายแร่บิสมัทด้วยความร้อนในอุณหภูมิ 280 องศาเซลเซียส และใช้เทคโนโลยีมีพิเศษที่เรียกว่า vdW ในการผลิตโลหะอะตอมชั้นเดี่ยวจนสำเร็จ ทีมนักวิจัยได้ทดลองการผลิตโลหะอะตอมชั้นเดี่ยวจากวัสดุ 5 ประเภทสำเร็จแล้ว เช่น บิสมัท ดีบุก ตะกั่ว เป็นต้น ซึ่งจะช่วยกรุยทางสำหรับการประยุกต์ใช้เชิงการปฏิวัติสู่แนวหน้าทางวิทยาศาสตร์หลายด้าน